สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวัสดีด้วยเมนูผัดคะน้าค่ะ วันนี้เราใส่หมูสับนะคะ หมูสับหรือหมูบดได้เลยค่ะ หลังจากที่ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่กระเทียมเจียวลงไปให้หอม แล้วก็ใส่หมูบดลงไปค่ะ ใส่น้ำปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อให้มีน้ำคลุกคลิกเวลาผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้สุกให้เดือดน้ำงวดนิดนึง เมนูง่ายๆประจำบ้าน เหมาะสำหรับทุกมื้อ ทั้งมื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อเย็น รสชาติไม่จัดจ้านดีต่อสุขภาพค่ะ กินผักคะน้าได้ทั้งเส้นใย และก็ได้คุณค่าทางอาหาร มีวิตามินเคสูงด้วยนะคะ สำหรับคะน้า ผัดคะน้าเป็นผักใบเขียวที่มีประโยชน์มาก ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลย คะน้าใบเขียว เราจะใส่ทั้งใบทั้งก้าน คะน้านี่ต้นอวบมากเลยค่ะ เป็นคะน้าที่หลานเขาปลูกนะคะ เขาปลูกเยอะเลยที่ทุ่งนา เขาเก็บมาฝาก ต้นใหญ่อวบ แต่ไม่แข็งนะคะ กรอบมาก อ่อนมาก มีคุณค่าทางอาหารอย่างดี สีสวยมากเลยค่ะ น่ารับประทาน เราจะผัดไม่นานนะคะ ผัดเราจะผัดไม่นาน น่าทานมาก ใส่คะน้าเยอะๆ เราชอบกินผักค่ะ กินผักมีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหาร มีวิตามิน มีไฟเบอร์ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดีอีกด้วยเสร็จแล้วค่ะ ผัดคะน้าหมูสับ วันนี้เมนูง่ายๆ รับประทานอร่อยมีคุณค่าทางอาหารค่ะ ทานอาหารเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยกันนะคะ